สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวง ปีมะเส็ง ปีงูทอง สองห้าหกแปด เปิดดวงรับทรัพย์ เปิดดวงรับความเฮง เรามาฟังคำนายทั้งหกราศีนี้นะครับ ได้แก่ราศีมีน ราศีกุม ราศีเมถุน ราศีมังกร ราศีกรกฎ ราศีพิจิก แล้วก็ราศีมีนนะครับ ผมบอกเลยว่าทั้งหกราศีนี้ดวงโดดเด่นมากๆตลอดทั้งปี สองห้าหกแปด นะครับ เป็นปีงูทอง เป็นปีรับทรัพย์สำหรับชีวิตนะครับ ดวงเองเนี่ยเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับชีวิตอยู่แล้วนะครับ แต่ปีนี้เองเนี่ยก็ยิ่งส่องสว่างนะครับ และมีปลายทางแห่งความสำเร็จเนี่ยมารออยู่นะครับ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าจะประกอบกิจได้อย่างสำเร็จ เห็นผลดีสำหรับชีวิตนะครับ ความก้าวหน้าและความสำเร็จมาเยือนนะครับ ใครที่เปลี่ยนแปลงโยกย้ายถิ่นที่อยู่นะครับ เช่นเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน ออกจากงานหางานใหม่นะครับ หรือมองหาโอกาสใหม่ๆสำหรับตัวเอง รวมถึงการย้ายตัวเองไปอยู่ในพื้นเพเดิม คุณจะประสบความสำเร็จกับสัมมาอาชีพใหม่นะครับ รวมถึงความก้าวหน้าที่จะเกิดกับชีวิตด้วย ความรักเอง คนในความสัมพันธ์เอง คนได้เป็นคู่ครองกันเองเนี่ย ก็จะเสริมดวงซึ่งกันและกันนะครับ ก็ถือว่าได้คู่ดี ได้คนในความสัมพันธ์ดี ได้คู่ชีวิตดีนะครับ เข้ามาเสริมดวงชีวิตครบสมหวังทุกประการนะครับ ใครที่คาดหวังเรื่องคู่นะครับ หรือว่าคนโสดกำลังมองหาคู่ครอง โดยเฉพาะชาวราศีมังกรนะครับ ปีนี้เองเนี่ยเด่นมากๆสำหรับความรักนะครับ และการสละโสดจะมีแฟนที่ดี มีความรักที่ดี มีคนในความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยเข้ามาในชีวิตนะครับ เหนื่อยหน่อยในช่วงแรก แต่ช่วงปลายเองแล้วเนี่ยบอกเลยว่าจะประสบความสำเร็จนะครับ อาจจะเหนื่อยใจสำหรับเรื่องของความรักมาบ้าง แต่ในปีนี้เองเนี่ยจะถือว่าเป็นการปลดล็อกเพื่อเดินหน้าต่อสำหรับความสำเร็จครับ ดวงรับทรัพย์เองเนี่ยก็ถือว่ามาตลอดทั้งปีนะครับ โดยเฉพาะโชคลาภใครที่หวังกับเรื่องความสำเร็จกับเรื่องของโชคนะครับ หรือหวังลาภลอยจะมีเข้ามาอยู่เรื่อยตลอดทั้งปีครับ ใครที่ลงทุนคิดว่าจะขยับขยายนะครับ หรือมองหาทิศทางใหม่ๆ ทั้งหกราศีนี้ถือว่ามีชัยกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นครับ มั่งคั่งสำเร็จและเฮงตลอดทั้งปีของทั้งหกราศีนี้ครับ